ใช้ไม่ได้
ถ้าเป็นแก๊งติ่มๆคุณก็ขอหมดเลยเหรอ
โอ้โห
อันนี้ผมถามหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแก๊งบนๆคุณก็จะไม่กด ถ้าเป็นแก๊งข้างล่างคุณก็ไถ่คุณก็ทำแบบนี้กับทุกแก๊งครับ
โอ้โห
อันนั้นผมขอเล่นๆบ้างได้ไหมขอ50ใบอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไม่เนี่ย
ตอนแรกแต่ว่าตอนแรกผมยอมรับผมไปบอกว่าขอยาหน่อย
ดิวมัน
แล้วทีนี้เขาก็ลง
อะไรน้อง
แล้วผมก็เลย
อยู่สภา
มียาไหมครับ ผมพูดอย่างนี้นะครับแล้วเขาบอกว่า
ไม่มีครับเลยครับ
เดิวไปยืนอยู่แลนด์เขียวคนเดียว
ผมพูดรอบสองครับแต่รอบแรกไม่ได้พูดครับ แล้วพี่เขาบอกว่าไม่มีครับ ก็ขับแยกย้ายกันเพราะตอนนั้นผมขอยาเพราะว่าเลือดมันหมดหลอดเลยเพราะผมขับมอเตอร์ไซค์แล้วมันฟิวอะครับ
ไม่ถ้าเกิดคุณพูดเพราะกว่านี้ผมให้ได้มากกว่ายาครับผมให้ค่าซ่อมให้อะไรได้หมดเลย เพราะผมรู้ว่าผมผิดแน่นอนครับคุณเป็นมอเตอร์ไซค์ผมก็เป็นรถยนต์อะไรเงี้ยครับรถเล็กกับรถใหญ่ แต่ติดตรงที่ว่าแบบ
เรื่องคำพูดอันนี้ก็ยอมรับว่าผิดครับ
ใช่ครับคำพูดมันเกินไปนิดนึงครับ
ใช่ครับแต่ว่ารอบสองผมจำได้ว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่ารอบสองผมพูดครับแต่รอบแรกผมไม่ได้พูดครับ เข้าใจ
รอบสองผมก็ไม่ได้ยินคำว่าครับนะครับ
ผมจำได้ว่าผมพูดนะครับแล้วก็ตอนที่พี่บอกว่าพี่มาถามว่าเป็นไรไหมอันนั้นผม
ขอยาแล้วจะตึงทำไมครับ
โอ้แค่ขอยามันต้องตึงกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้โห
แล้วพูดว่าขอยาหน่อย
เชี่ย
ผมพูดว่า
ฟองโบกเกินไปหรือเปล่า
โอ้
คือคุณไม่ให้เกียรติผมเลยผมยังให้เกียรติคุณเลยนะ คุณอยู่ silver ผมอยู่โกผมก็ยังแบบพูดครับคุณทุกคำเลยอะ
ตอนแรกที่พูด
ไม่มีคำไหนที่ผมไม่ครับกับคุณเลยนะ
ตอนแรกที่พูดว่าขอยาหน่อยยังไม่รู้เลย
ดูบอดี้กี่ใบครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ยินพี่พูดเลยตอนแรกผมก็เลย
จริงๆคุณก็ต้องควรพูดดีกับทุกคนน่ะ
จริงอ่ะอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
มันเป็นมารยาทครับ
คุณต้องวางตัวครับ
อันนี้จะตีกันกี่ใบครับเนี่ย
ฮัลโหลครับแต่ว่าไม่ได้มีครับ
แม่ผมไม่ได้ติดใจเอาพูดตรงไม่ได้ติดใจกับครับ หรือว่าไงหรอกอาจจะเป็นไม่เราไม่เห็นด้วยว่าที่ลงมาเขาเป็นแก๊งอะไรแต่
แหลมเพื่อนแหลมพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะมีชนรูแบบนี้จากประเทศนี้เหรอเว้ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ยถ้ามึงมาแหลมมึงเอาพวกสเต็ป ไอ้พวกเอาอะไรมาปิดปากกูดิ เนี่ยจะมีแบบตัวหลุดออกมาเนี่ย
ผมเคยชนพวกบนผมก็ยังขอโทษเขาเลยผมโดนชนผมยังขอโทษเขาเลยมันอยู่ที่การวางตัวครับประมาณนี้เลย
มี story อยู่ใช้ไม่ได้
เหตุผลที่ขอยาก็ ตอนแรกไม่เห็นด้วยเป็นแก๊งอะไรครับแล้วก็เลือดหมดครับที่บอกครับก็เลยพูดว่าขอยา
ถ้าเป็นแก๊งติ่มๆคุณก็ขอหมดเลยเหรอ
โอ้โห
อันนี้ผมถามหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแก๊งบนๆคุณก็จะไม่กดถ้าเป็นแก๊งข้างล่างคุณก็ไถ่คุณก็ทำแบบนี้กับทุกแก๊งครับ
โอ้โห
อันนั้นผมขอเล่นๆบ้างได้ไหมขอ50ใบอะไรเงี้ย
โอ้
ไม่ได้เอา
ไม่เนี่ยอันนี้ผมขอจริงเนี่ยได้ไหม
เฮ้ยเพียงแหลมอะไรอ่ะ
50ใบอ่ะได้ไหมครับ
โอ้โห
ผมขอเล่นๆอ่ะเพราะผมไม่เห็นว่าเป็นแก๊งอะไรอ่ะ เล่นไหม
วางตัวผมก็วางใจอ่ะ
อู้แคปชั่นอีก
อันนี้เรื่องแรกใช่ไหม เรื่องสองต่อเลยครับ
โจน่าจะไม่ดับ
ใช่ผม
พี่โจไม่ดับ
ไอ้เกินให้เขาคนนึงดิไปที่รู้อะ
เออพี่โจกูพูดอยู่นั่นอ่ะ
โอ้มันหลายเรื่องเกินแม่ง
เฮ้ยเนี่ยพอเราใส่ไฟปุ๊บแม่งเริ่มเดือดนะจากที่คุยกันไปแบบ อะไรพอกูกับพี่เปียกใส่ไฟปุ๊บจะเอา50 ใบเลยอ่ะ
ส
องมาสอง
ผมเหรอ
เออ
ก็เรื่องของพี่โจครับ
ฮัลโหลได้ยินผมปะ
เออมาแล้ว
ดีแล้วพี่
โทษทีเน็ตเมื่อกี้เน็ตมันตัด
แต่ผมวางใจพี่ไว้จริงอ่ะให้พี่เล่า
อ่าฮะตอบแล้วก็มันมีกรณีของผมจกปูนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วมันมีแก๊ง TIER คนนึงเขาขับ T8 มาหาผม แล้วก็ช็อตแรกที่เขาพูดนะครับ คือเขาพูดว่าขอได้ไหมกองเนี้ยขอได้ไหม
โอ้
อ่าฮะ
พี่ก็
เสร็จแล้วผมก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาไป จนแล้วเขาก็พูดมาอีกคำนึงว่างั้นผมซื้อต่อได้ไหมแล้วผมก็เลยตอบกลับเขาไปว่าคุณพกเงินมาด้วยเหรอตรงนี้ แล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ไปเอาที่แลนด์เขาก็พูดอย่างนี้ไอ้ที่ผมติดใจก็คือเป็นคำที่เขามาพูดแบบว่าเหมือนถ้าเอาตรงๆคือเหมือนจะ
ไถกันนะครับ
ใช่เหมือนจะไถเหมือนจะข่มแต่พวกผมหรือเปล่าว่าใส่ผมหรือเปล่าว่าเอ้ยขอได้ไหมประมาณนี้
คำแรกไม่มีคำว่าขอซื้อครับเอาง่ายๆเลย
ข่มกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็รู้ครับว่าแก๊งผมเหมือนแก๊งติ่มแก๊งฟาร์มอ่ะแต่ก็ไม่น่ามองโบขนาดนี้
โอ้
โอ้
ไม่เคยเห็นแบบซิกๆเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมว่าคนคุณก็คนอ่ะมาชนกันได้ไม่ได้ได้ไงอ่ะ
โอ้นะเนี่ยอันนี้พวกผมโกนนะเนี่ย
ถือ
หล่อมาก
ใช่ครับพี่สอนเรื่องราวก็ของผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับใช่ตอนผมก็เลยตอบคือผมก็ไม่เห็นกับจะเอาปัญหาอะไรเข้าแก๊งไงตอนแรกอะผมว่าได้เนี่ยผมเอาไปขายให้ก็ได้ถุงหนึ่งผมเลยเอาไปขายให้เขา
ครับพี่สอ
มันคือยังไงนะ
สรุปประมาณนี้เลยเขาทั้งหนึ่งชนรถกันเขาขอเพลงจะคุยด้วยคำพูดไม่ดีอะไรไม่เป็นไรผมตัดไปผมติดใจตรงเรื่องขอเพลง
ตีกันสองคู่อีก
กองปูนเขามาตรงที่พี่ผมยืนอยู่เขามาขีดปุ๊บขอปูนกองหนึ่งได้ไหมอะไรประมาณนี้ป่ะพี่บิ๊กประมาณนี้เลยครับ อย่างอื่นรายละเอียดเล็กน้อยผมไม่ได้ติดใจผมติดใจตรงที่มาขอปูน
ขออธิบายเรื่องกองปูนได้ป่ะ
ได้เดี๋ยวรอเป็นของผมพูดอยู่ครับ
โอ้โห
เรื่องผมทั้งหมดผมไม่ได้ติดใจเลยผมติดใจที่ทำไมเขาไอเนี่ยแบบทำไมต้องมาขอทั้งยาขอทั้งปูนสองเลยครับ
โอ้ยเหี้ยตีกัน
น้อยผมไม่ได้มอง
ไอ้เหี้ย
มองแค่ตรงเนี้ย
เขาพูดว่าอะไรนะตอนขอปูนเราเขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าขอได้ไหมกองเนี้ย
ย้ำสองรอบใช่ไหม
ใช่ขอได้ไหม แล้วผมก็
แล้วเราว่าไง
แล้วผมก็ยังไม่ได้ตอบเขา จนเขาพูดอีกคำมาว่างั้นผมขอซื้อต่อได้ไหม ประมาณนี้ใช่ครับ และผมเลยถามตอบกลับเขาไปว่าคุณพกเงินสดมาด้วยเหรอตรงนี้ เขาก็เลยบอกให้ผมมาไปเอาที่แลนเขียว
ตีนแหละประมาณเนี้ย
แบบน้ำเสียงเหมือนกันเลยใช่ไหมพี่สองคนที่โดนขออะไรเนี่ยโอ้โห
ครับแบบน้ำเสียงแบบล้อหลอกครับสภา
เย็ดล้อหลอก
อุ้ย
แล้วเมื่อกี้ก็เลยไปคุยกันที่แลนก่อนจะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ไปคุยกันที่แลน น้ำเสียงเขาก็เหมือนแบบล้อหลอกแบบเอ้ยแล้วผมจะโกหกทำไมอะไรประมาณนี้ครับ ใช่แล้วเขาก็บอกว่าผมโกหก
ดาวฟ้าเคลียร์ชัดหน่อย
อันนี้มีอีกเรื่องนึงผมพูดได้ไหมคือหลังคุยเสร็จเขาร้องเพลงให้น้องผมฟังด้วยครับแต่น้องผมไม่อยากฟัง ก่อนต้องเบิกรถครับโอ้เขาร้องเพลง
ประมาณนี้เดี๋ยวสภาฟังจากเขาก็ได้ครับเดี๋ยวฟังจากเขาก็ได้
นั่นกวนตีนนี่มา
เรื่องสองเรื่องครับฟังจากเขาก็ได้
อะไรนะพี่
จะได้ไม่เสียเวลา
เขาร้องเพลงด้วยน้อง
มีเขาคนเดียว
ปกติพี่ก็ร้องอะแต่พี่ดีดกีตาร์ด้วยดิ
บางครับอยู่ไหมครับ
เทียเล่าเลยครับฝั่ง
คือผมขับรถไปใช่ไหมครับ ที่กองปูนแล้วมี G4U จกอยู่แล้วติ๊กติ๊กอะเขาอยู่จกอยู่ข้างหลัง ผมก็เลยเดินไปขอซื้อ G4U ใช่ไหมครับบอก มีปูนขายผมไหมครับผมขาดแค่ถุงเดียวแล้วเขาก็ตอบว่าเขาไม่มี แล้วผมก็บอกกันนี่ไงคุณ
ไม่ใช่หรอคุณบอกว่าแก
ไม่ใช่ครับผมยังไม่ได้ควักอะไรเลยครับผมเดินไปถาม G4U แบบดีๆเลย
คุณจะเอาเจ้าตัวเข้ามาไหมล่ะ
ควักมีดไม่ใช่หรอพูดพีๆนะ
คำแรกคือผมถามบอก มีปูนขายหรือเปล่าครับ เขาบอกไม่มี
เสียงแปลกๆเลย
เอาดิ แล้วผมก็บอกว่า
บริงนี่บิง
งั้นที่คุณจบเนี่ยผมขอซื้อได้ไหมเขาก็บอกไม่ได้
บิงเอาดิ
ใช่
ที่แรกผมเห็นเขาบอกว่าเขาควักอาวุธนะครับ เทีย ได้ยิน
คุณเป็นคนพูดเองด้วยนะ
ควักใส่ติ๊กๆนะครับผม
เทียก่อนนะคะ
บวกอะไรอ่ะ
ต่อเลยค่ะเทีย
ผมก็ถาม G4U ดีๆ แล้วเขาบอกเขาไม่ขายผมก็เลยขับไปหาพี่ติ๊กติ๊กอยู่ข้างหลังเขาจกปูนอยู่ผมก็เลยบอก พี่ติ๊กติ๊กผมขอซื้อปูนได้ไหมครับ ขอซื้อถุง
ไม่เอาความคิดเห็นให้ใครนะครับนี่มาฟังเฉยๆนะคนดู
มีตังค์เหรอ
เผื่อแบบแก๊งเทียหรือแก๊งโหมาเปิดแล้วอ่านแล้วมันจะไม่สบายใจ
ขอพูดแทรก
ไม่ต้องพิมพ์อะไรเกี่ยวกับเขาอะ
ไม่ได้
เรามาเสิร์ฟเฉย
ไอช็อตของมีดไม่เป็นไรถ้าแบบว่าจะพูดไม่จริงก็ไม่เป็นไรแต่ไอช็อตก่อนมาขอซื้อมันไม่พูดอ่ะก่อนมาขอซื้อพูดอะไร
ๆเทียมันก็30คนนะเทีย
มาขอซื้อผมไม่ได้คุยกับ
ไม่ผมถามว่าทำไมเล่าไม่หมด
เบิร์ดคำชีว่าวเลยอย่างเงี้ย
ตอนนี้คุยที่แลนด์คุณยังพูดเองเลยพูดกับปากคุณอาจจะไม่ได้หรอที่คุณพูดอ่ะ
เอยยังเล่าไม่ตรงเลย
พูดว่าอะไรครับผมไม่ได้
แค่นี้คุณยังเล่าไม่เหมือนเดิมเลย
อยู่นะ
โอ้เธอทำไมเธอพูดเงี้ย
เขามา
แล้วพวกผมไปยืนตรงนั้นยืนเป็นหมูเป็นหมาแล้วครับนะที่คุณไม่ได้คุยด้วยนะ
กันสองคน
พี่เปียกว่าไงเหตุการณ์นี้
จำครับ คนฟังไม่ลืมนะ
เจรจาดับฮานาดาหรือสันโตนะ
<laughs>
เอาผมถามเนี่ยตอบดิทำไมเล่าไม่ตรงอ่ะ
MD ตี 2 ทุ่มครึ่งครับ
แล้วว่าอะไรครับเราไม่ตรงนะ
ตอนแรกคุณยังพูดเองอยู่เลยว่า รอบแรกไปขอปูน แต่เห็นเงียบ ผมก็เลยขอซื้อคุณพูดแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องพิมพ์อะไรแบบให้เขา
for you ครับ ซิกซิกผมว่าขอซื้อที่หลัง
โอ้โห
เขามีสองกอง
อีกแก๊งเทียครับเทีย
ไม่เราคุณ
เอาพี่เปียกไปไหนอะ
ทำไมคุณเห็นเขาแบบเป็นหญิงล้วนหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้อย่างนี้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรอ่ะอันนั้นมันส่วนของ G4U ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้ตรงเราอะ
ใครชอบเองว่ะ
พี่นี่ผม
มันเก่งมันต้องโดนตีแล้ว
ผมไม่ได้ถ่ายพี่เลยนะครับผมบอกขอซื้อพี่เลย
โอ้ โอ้
แล้วพี่เขาก็ถาม
พี่หมอจะตี
เรามีตังค์เหรอผมก็บอกผมไม่มี
ไอช็อตขอซื้อผมเข้าใจ แต่ช็อตก่อนหน้าที่ขอซื้ออะคุณ
ช็อตก่อนหน้านี้ที่ควักอาวุธนี้
จก ไม่ใช่เหรอ
G4U ครับไม่ได้ซิกซิกนะ
ไม่ใช่ควักอาวุธ
ใจเย็นครับเทียใจเย็นครับอย่าขึ้นเสียงใส่กัน
อ่ะ เรียงทำมาให้ควักอาวุธเนี่ยเรื่องแรกถูกไหมครับ
ไปหมด
เรื่องที่สองเนี่ยพี่ผมยืนที่กองปูนถูกไหมแล้วมันจกได้คุณมาขอจก พี่ผมเงียบ
ไม่ใช่
พอเงียบปุ๊บคุณขอซื้อ
ครับไม่ใช่
มันจะไม่ใช่ได้ไงคุณเป็นคนพูดที่แลนด์เขียว
ไม่ใช่ครับเขาอยู่ข้างหลัง ผมมาขอ
เทียใจเย็นครับเทียอย่าขึ้นเสียงใส่
ขอจก G4U ครับ
volume ไม่ต้องเพิ่มครับเทียลด volume หน่อยครับเทีย
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ล้มล้มเลยล้มเลย
คุยกันดีๆมันต่อหน้าสภาครับใจเย็น
เอา volume ปกติว่า
อย่าขึ้นเสียง
สภาก็ให้ผมพูดนะครับ แต่ติ๊กติ๊กคนนี้เขามาแย้งเฉยเลย เจ้าตัวก็ไม่ใช่อันนี้
ร้อนร้อน
เอาก็แย้งนี่ครับก็คุณพูดไม่ตรงอ่ะผมไม่พอใจอ่ะ
ไม่ตอนนี้ไม่ตอนนี้เอาเมื่อกี้คุณก็มีปากมีเสียงมาแล้วแล้วตอนนี้คุณเอายังไงดีดีกว่าเอายังไงดีดีกว่าครับ
โอ้พี่มอสมันกวนตีนอ่ะ
ให้เรื่องราวมันได้เดินต่อ
หน้า สภากับพูดที่แลนด์พูดไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
มันหลายบาดแผลจัดเลย
ต้องบวก
ไม่ครับเอาง่ายๆคือพร้อมเล่นถูกไหมครับ
แผลละ25วันนี้พี่
หลายเทื่อแล้วต้ม
แล้วก็ล้มได้ไง
เถียงกันไปมันไม่ได้หรอกครับพี่66เคลียร์กันเลยดีครับ
น่าจะไม่ล้ม
สภาว่าไงครับ
อุ้ยสภาว่าไงครับพี่
มีอะไรมากครับ เขาชอบไถชอบขอครับ ผมว่า
ขึ้นเสียงใส่
เล่าก็เล่าทั้งวันนะผมว่า
เดี๋ยวผมจะจ่ายเขาให้ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมว่าถ้าเป็นแก๊งข้างล่างเขาน่าจะไถยับอะผมดูตรงแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เอามาเทตับต่อเลย
ไอวีนอมไปเป็นโจรไอแจ็คไปเป็นโจรไอวีนอมมันไปปล้นได้ไงอ่ะ
พี่พิงกระโดดหน่อยพี่
ว่าจะไปฟาร์มบัตรหมดแล้วอ่ะ
ขอประชุมแป๊บนึง
บัตรหมดแล้ว
คือแบบว่า
มี ไม่เจอไว้เช้า
งั้นเดี๋ยวสภา
ไม่เจอไว้เช้า
ประชุมกันก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
โอ้ย
เวรนรกจริง
คำชีว่าวเลย
จริงเพิ่งรู้นะเนี่ยพี่
ผมว่าสภาตัดสินดีกว่าครับผมว่าถ้าจะเล่าก็เล่าเหมือนเดิมครับพี่
พี่เปียกว่าไงครับสองคู่นี้พี่เปียกครับ
คิดว่าตีกันแน่นอนครับ
ไม่ใช่หรอก
อ๋อ
ฮัลโหลครับหลายเรื่องแล้วนะ
เขาออกไปเถอะ
อุ้ย
เมื่อกี้มีการเบิ้ลเครื่องหรือเปล่า
เฮ้ยเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่อง
หลายเทื่อแล้ว
มีการเบิ้ลนะเมื่อกี้นี้มีการ
เบิ้ลเครื่อง เราตัดนะเราตัดนะ
แต่คู่เรานี่ยังไงเนี่ย
คู่เรามึงก็รู้มือกูเอ็มดีอยู่ซ้ายอยู่แล้วไม่ต้องมาพูดเยอะ
ไอ้แกะต่อหน้าคนอื่นเลย
อ่ะจะดีพี่จะดีครับจะดีครับ
อื้อยัง
ขอข้าวหน่อยดิเอ้ยมีข้าว
อื้อหรือยัง
ไหล
โอ้
ขอข้าวเลยน้อง
ไม่รู้ว่าเสียงต่อเท่าไหร่
พี่เปียกแล้วคู่เรายังไงเนี่ย
ฟังเขาจะมึงเฮ้ยมึงนี่ก่อน
คนล้างก่อนอ่ะแล้วค่อย
อ้าวแล้วตอนแรกนี้เกือบพันเลยนะ
เออมึงอะอุ้มกู
มึงเอาอุ้มกู
มึงอะอุ้มกู
ไปที่ไปสิไปที่ไปสิ
ตีก็ไม่ต้องตีแล้วทีเราโดนตีง่ายเกินอ่ะตีคนอื่นเลย
ฮะ
ไอ้เรารู้ได้กี่โมง
3 ทุ่ม
ไม่ตีพี่บอกก็ไม่ต้องเบิ้ลก่อนแล้วเขาแค่
มึงตามทั้งหมดเลยนะ
ประมาณ3 ทุ่มอะ
ให้ได้นะ
เราก็ยอมไอ้เหี้ยเรายอมรับสภาพไอ้เหี้ยเราทำอะไรไว้เราก็ยอมโอเคตีเหี้ย
เอาโหลแล้วแกก็มีคนประสบอุบัติเหตุเนี่ยตามไงเนี่ย
เออว่ะโดน
เออแล้วพี่สามกูเอ็ดมิดอยู่น่ะ
ผมว่าเราต้องลื้อพี่
เนี่ยถ้า
เองได้ไม่จัดเลยเหรอ
ถ้าเราตีไม่ได้ลองไปขอปูดูเนี่ยพอกูโดนตีนะง่ายเลยคอยดูนะ
จริง
จริงพี่
ขอสัก100 ลูกไปพี่
โอ้ปอนก็
พี่ขอมา10 ลูก30 ลูกมันไม่พอหรอก
ปอนกาตีวิ่งก็